สวัสดีครับ นี่คือช่อง BillRCN Bad Boy ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบอลไทย ที่คุณจะดูแล้วเข้าใจโดยไม่ต้องอ่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เฮงซังชี้มุ้ยถูกเปลี่ยนตัวบ่อย เพราะไม่ใช่แข้งหยุ่น ประธานเทคนิคบอลไทย ชี้การที่มุ้ย ธีรศิลป์ถูกกุนซือซานเฟรเซ่ถอดออกทุกเกมเจลีก นั้นมีหลายเหตุผล หนึ่งในนั้นคือเพราะเป็นผู้เล่นต่างชาติถูกคาดหวังไว้สูง ชี้ถ้าเป็นนักเตะญี่ปุ่นจะไม่ถูกเปลี่ยนตัวเร็วแบบนี้แน่นอน
มีหลายเหตุผลที่โค้ชเปลี่ยนตัวผู้เล่นออกเร็ว โดยเฉพาะเปลี่ยนออกทุกเกม อาจเป็นเรื่องของแท็กติกที่ต้องการให้แดนกลางครอบครองบอลมากกว่าคู่แข่ง ก็เลยถอดกองหน้าและเสริมกองกลางลงไป บางเกมมุ้ยอาจถูกกองหลังประกบจนทำอะไรไม่ได้ ในขณะที่กองหน้าคนอื่นยังมีประโยชน์กับเกมมากกว่า หรืออาจเพราะมีอาการบาดเจ็บหรือแสดงอาการเหนื่อยล้าให้เขาเห็น แต่เชื่อได้เลยว่าอย่างหนึ่งว่าเป็นผู้เล่นต่างชาติ เวลาทำอะไรผิดพลาดทีหนึ่งอาจมองว่าเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่โตกว่านักเตะท้องถิ่นทำเยอะ โดยเฉพาะประเทศที่เขามองว่าชั้นเชิงฟุตบอลด้อยกว่า เทียบง่ายๆกับไทยลีก สมมุตินักเตะอาเซียนเล่นพลาด เพื่อนร่วมทีมก็อาจจะไม่มั่นใจที่จะส่งบอลให้แล้ว แต่ถ้าเป็นผู้เล่นไทยเล่นพลาดเอง กลับมองว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ญี่ปุ่นหรือที่ไหนในโลกก็เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือพยายามเล่นผิดพลาดให้น้อยที่สุด และทำผลงานให้เพื่อนร่วมทีมและโค้ชมั่นใจให้ได้นะครับ โค้ชเฮงกล่าวไว้นั่นเอง